จริงๆแล้วคือการออกแบบนะครับมันก็จะมีรายการคำนวณ สมมุติเราออกแบบเสา เสาก็คือเสาก็จะมีในส่วนของเสารับแรงอัดใช่ไหมครับมันจะเป็น point load ซึ่งซึ่งหลักการออกแบบเขาก็จะใช้น้ำหนักมาออกแบบหน้าตัดหน้าตัดก็จะมีหน้าตัด ในส่วนของตัวเสาก็คือหน้าตัดขนาดเสาก่อน แล้วก็ค่อยจะเป็นเหล็กเสริมด้านใน ซึ่งจริงๆแล้วโดยโดยปกติของการออกแบบเนี่ยมันก็จะผ่านรายการคำนวณผ่าน ซึ่งมันก็จะไม่พังอยู่ละเพราะว่ามันมี factor safety ของมันอยู่ละแต่ทีนี้ในมุมของเราเรามองว่าจุดไหนที่มันควรจะต้องเสริมพูดง่ายๆว่ามันมันเสริมเยอะกว่าที่รายการคำนวณมันผ่านอยู่แล้วครับคือมันก็จะเป็นจุดรอยต่อ ระหว่างช่วงเสาคานอย่างเงี้ยครับช่วงกลางคานที่มันมีความชะลูดของความสูงของ floor to floor อย่างเงี้ยครับมันช่วยรับในส่วนของโมเมนต์ได้มากขึ้น ตามหลักการจริงๆอ่ะคือมันออกแบบมันผ่านอยู่แล้วครับแต่จริงๆแล้วคือในมุมมองที่เราเห็นพฤติกรรมของแผ่นดินไหว เรามองว่าถ้าเราเสริมแบบเนี้ย มันก็น่าจะช่วยในเรื่องของความแข็งแรงได้มากขึ้น ผมยกตัวอย่างการออกแบบเสาแล้วกันนะครับ คือหนึ่งเขาก็จะคำนึงถึงในเรื่องของ point load น้ำหนักน้ำหนักที่ที่กระทำต่อเสา ซึ่งพอได้น้ำหนักเสร็จ ก็จะเอามาทำอะไรการคำนวณแล้วก็ออกแบบ มันก็จะออกแบบมาเป็น หนึ่ง หน้าตัดเสา สอง หน้าตัดเหล็ก แล้วก็มันก็จะมีในส่วนของปลอกนะครับปลอกเสา เหมือนเราเพิ่ม load หรือเราเพิ่มโมเมนต์ให้กับเสาครับพอเราเพิ่มในส่วนนี้เข้าไปเนี่ยวิธีการออกแบบมันก็จะมีความการเพิ่มของเหล็กเสริม ในจุดต่างๆ เพิ่มมากขึ้น อย่างเช่น สมมติความสูงของเสาเรามันชะลูดเกิน สิ่งหลักก็คือเรารู้แล้วว่าเสาเราต้องรับโมเมนต์ที่ที่สูง ดังนั้นเสาที่ต้องรับโมเมนต์เราก็จะอาจจะมีหน้าตัดที่ใหญ่ขึ้น ทั้งทั้งทั้งต้น แต่การเสริมเหล็กปลอกอาอาจจะเสริมเฉพาะแค่ช่วงกลางคานหรือช่วงหัวเสา คือเหมือนแผ่นดินไหวใช่ไหมครับ มันก็จะเกิดแบบการสั่น อ่ามันมันทำให้มันทำให้โยก แล้วแล้วในบริเวณนั้นอ่ะมันรับ shear กับโมเมนต์ได้เยอะขึ้นประมาณนี้ครับ